สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน สุขสันต์วันปิยมหาราชนะครับ 23 ตุลาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 27 จากเมื่อวานนี้ 25 กับบรรยากาศที่นักลงทุนคริปโตต้องโทรหาเพื่อนเล่นทองคำเฮ้ยโอเคไหมสภาพจิตใจไหวไหม หลังจาก 48 ชั่วโมง ทองร่วงไป 8% ทั้งที่นักลงทุนคริปโตเหรียญออคอยเนี่ยร่วง 8% 10 12% เรานั่งแทะเม็ดก๋วยจี้นั่งกินไอติมสเวนเซ่นชิวๆแต่เพื่อนเล่นทองแทบสุดนะทีนี้อีกข่าวที่ไม่เกี่ยวกับคริปโตนั้นเพื่อนข่าวจากไอซ์แลนด์ล่าสุดนะครับนักกีฏวิทยาจากไอซ์แลนด์ออกมาประกาศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศเจอยุง ทั้งที่ไอซ์แลนด์กับแอนตาร์กติกาเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่บนโลกใบนี้ที่ไม่มียุงแต่ตอนนี้พบแล้ว ล่าสุดนะครับจำนวนยุงที่พบนั้นเพื่อน 2 ตัวเมีย 1 ตัวผู้ รวมเป็น 3 ตัวนะข่าวเขาบอกว่าชี้ให้เห็นถึงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เปลี่ยนไป ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวไปไอซ์แลนด์2อย่างห้ามลืมพาสปอร์ตกับกย15นะครับส่วนบรรยากาศทั่วไปนั้นเพื่อนความไม่แน่นอนที่อาจกระทบโลกการลงทุนเนี่ยเริ่มเบาลง หลังจากล่าสุดนะครับลุงทรัมป์ออกมาให้สัมภาษณ์ลุงทรัมป์บอกว่าการเข้าพบผู้นำสีจิ้นผิงที่จะเกิดขึ้นระหว่าง 31 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายนประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้เนี่ยแกบอก I think we'll make a deal on everything ผมคิดว่าเราน่าจะตกลงกันได้กับทุกประเด็นนะครับใครที่ตามลุงทรัมป์ทุกครั้งที่เข้าพบเป็นการส่วนตัวกับผู้นำประเทศเนี่ยแกเป็นนักเจรจาถึงแม้เวลาโพสต์เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างดุหุ้นร่วง แต่เวลาเจอกัน shake hand เนี่ยส่วนใหญ่บรรยากาศกลับมาดี หลายคนคิดว่าการประชุมครั้งนี้ไม่มากก็น้อยอาจจะเป็นระยะสั้นทำให้ภาวะต่างๆเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติหรือเปล่าหุ้นกลับมาพุ่งคริปโตกลับมาเขียวหรือเปล่านะส่วนเรื่อง government shutdown นะครับเมื่อคืนนี้มีการโหวตร่างงบประมาณครั้งที่ 12 ผลปรากฏโหวตไม่ผ่านทำให้ตอนนี้มุ่งหน้าสู่วันที่ 23 ของ government shutdown แต่ล่าสุดมีข่าวบอกว่าแนวโน้มนะครับอาจจะเกิด continuing resolution นะ continuing resolution คือข้อตกลงชั่วคราว ในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้ชั่วคราว และกลับมาเปิด government ช่วงหนึ่งหรือเปล่า ก่อนที่จะโหวตกันใหม่นะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อน เท่ากับว่าสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เต็งๆ3ตัว ที่ 1 ก็คือ ลุงเจริญลดดอก 0.25% 2 คือลุงทรัมป์ ถ่ายภาพจับมือถือแขนผู้นำสีจิ้นผิง 3 คือ government กลับมาเปิด และ ตลาดกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือเปล่า คิดไงคอมเมนต์เข้ามา ส่วนวันนี้นะครับ อยากพูดถึงน้องวิน ภาสวิน ตันตินิติ เด็กวัย 14 ปี นักลงทุนนักวางแผนการเงิน ที่หลายคนน่าเห็นพนุบันตา บน TikTok บน Facebook บน YouTube ล่าสุดน้องเสียชีวิต ตอนประมาณ ตี 5เวลาไทยคุณแม่โพสต์นะครับ บอกว่า นักสู้ตัวน้อยของแม่ได้ออกเดินทางแล้วนะคะ เช้านี้ ตี 5:18 นาที รักสุดใจ นะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ย ผมตามน้องคนนี้มาหลายปี นะได้ข่าวน้องคนนี้หลายปี แต่เพิ่งมา ฟังกันเนี่ยประมาณปี 2 ปีบน TikTok น้องพูดถึงการออม พูดถึงว่า ความที่เคยเป็น ต่อสู้กับโรคต่างๆ ทั้งโรคมะเร็งโรคหัวใจ ต้องกับ 3-4 ขวบเนี่ย เขาตกผลึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิต เขาเลยต้องวางแผนลงทุน น้องชอบพูดถึงทองคำพูดถึง ไปโรงเรียน เอาของไปขายเพื่อนที่โรงเรียน การเก็บออม การไม่มีหนี้ นะซึ่ง พวกเราที่อยู่ในวงการคริปโต ผมที่ชอบตามข่าวคริปโต ตามข่าว tech เนี่ย เห็นเด็กเก่งเยอะนะเด็กสมัยเนี้ยเรื่องธรรมดา เด็ก 8-9 ขวบ ขาย NFT ได้เงินเป็นล้าน เด็กเขียนโค้ดแอปพลิเคชันกลายเป็นเศรษฐี เด็กเป็นเจ้าของคริปโตโปรเจกต์ น้องคนนี้เป็นหนึ่งในนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันสัมผัสเราที่สุด คือคำพูดน้องที่บอกว่า สำหรับวินนะครับ ความร่ำรวยไม่ได้หมายถึงชีวิตที่หรูหรา แต่คือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ ตามความพอใจของตัวเอง ไม่ใช่ตามมาตรฐานของคนอื่น นะ คำพูดนี้เนี่ย ค่อนข้างกินใจ ผมและเพื่อนที่โตมาด้วยกันเนี่ยเพื่อน เราสมัยก่อนเนี่ย เป็นเด็กที่ ใช้ชีวิตตามมาตรฐานคนอื่น เห็นเขาแต่งตัวดีๆ ตังค์ไม่ค่อยมีก็ไปซื้อเสื้อผ้าดีๆ ซื้อ iPhone ซื้อ BlackBerry เห็นเขามีรถดีๆ เงินเดือนไม่ได้เยอะ ไปผ่อนรถดีๆ อยากขับรถหรู อยากดูดี อยากโพสต์บนโซเชียล เราทันคนเราทันสมัย มารู้ตัวอีกที ทุกอย่างที่เราซื้อ depreciate มันไม่ได้เก็บคุณค่า มันไม่ใช่ store of value ราคาเป็นขาลง เราทำตามมาตรฐานของสังคม แต่น้องคนนี้อายุ 14 ประสบการณ์ชีวิตไม่ได้เยอะ แต่เขาคิดได้ ตรงนี้อัศจรรย์ อัศจรรย์ ผมคิดตลอดว่าน้องคนนี้โตมาต้องเป็นนักพูด ต้องเป็นกูรูการลงทุนระดับประเทศ คิดมาตลอด พรสวรรค์เห็นได้ชัด คำพูด ความคิด mindset เนี่ยน้องพร้อม ผมพูดได้คำเดียว จะคิดถึงน้องคนนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนจะคิดถึงน้องคนนี้
ก็ค่อยๆพัฒนาธุรกิจ เพราะว่าอยากทำธุรกิจ แต่อนาคตจะทำอะไรค่อยว่ากันอีกที ใครอยากดูตอนเอาขนมไปขายที่โรงเรียนจริงๆ ก็ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยละกัน ไปหารายได้เสริมที่โรงเรียนกัน EP 2 ออกจากบ้านกันไปดูกัน ซึ่งวิธีการหารายได้เสริมนั่นก็คือเอาขนมยำยำช้างน้อยมาขายที่โรงเรียนนะไปดูกันว่าจะขายได้กี่ห่อ ตอนเช้ามีเพื่อนมาสั่งไป1ห่อละ แล้วก็ตอนช่วงสายๆคาบเบรกมีคนมาขอซื้อไปอีก1ห่อ แล้วก็ได้มาอีก10 บาททุกคน